หายไปเลยค่ะไม่ค่อยเจอหน้าค่าตาเลยอีเวนต์
ค่ะเออ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อถ่ายงานโฆษเอ่อโฆษณาแล้วก็
อืม
ละครแล้วก็ภาพยนตร์
ค่ะ เรียกว่าคืนสังเวียนโบ
คืนสังเวียนคน
อีเวนต์
รักการทำงาน
เออค่ะ
รักงานค่ะเอางานมาอีก I love my job
อ๋อคิดคิดถึงงานไหมคะงานอีเวนต์ในห้างเจอประชาชนเจอแฟนคลับ
ทั้งคิดถึงงานอีเวนต์แล้วก็ทั้งคิดถึงห้างสรรพสินค้าค่ะ
ทำไมอ่ะ
ส่วนใหญ่ออกนอกเมือง
หนูถ่ายละครเหรอลูก
ถ่ายละครด้วยภาพยนตร์ด้วยก็เลยจะแบบไปต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นพีเรียด
อืม
ค่ะเอ่อพี่อเล็กช่วงนี้เจอพี่อเล็กบ่อยหมายถึงพวกพี่อ่ะ
ค่ะ หนูก็เจอฉ่ำเหมือนกัน
เอาไม่จริงวันก่อนเขาบอกไม่ค่อยเจอ
เจอ
หรอ
แบบบางทีเขาก็คิดถึงเขาก็ขับมาหาบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นอเล็กให้สัมภาษณ์บอกว่าห้านาทีก็มาเจอได้
อ่ะ
ใช่ใช่ค่ะขอขอแบบขอเจอขอของให้หน่อยให้ชื่นใจเป็นกำลังใจในการทำงาน
อืม อืมอันนี้เราบอกหรืออันนี้อันนี้เราบอกหรืออวดคะ
เติมเต็มวันที่อับจน
ก่อนค่ะ
พูดให้ฟัง
เดี๋ยวโบเอียงเอียงไปหากล้องหน่อยเดี๋ยวช่างภาพด่าเออ
เออเอาเป็นไงบ้างไหนเขาเขาบอกว่าพอเจอปุ๊บเขาก็ต้อง
อ๋อไม่
อ่ะแป๊บนึงนะคะเอาใหม่ค่ะเพิ่มค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เออ
เพิ่มค่ะ
มีมิกไหมแม่
เอาล่ะ ขอบ
เอาละ
แป๊บนึงนะคะเอาใหม่นะคะทุกคน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่
เออเอาล่ะ จริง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 อ่ะ
อ่ะเขาบอกว่าพอเจอปุ๊บก็ต้องแบบว่าอ้อนเราสุดฤทธิ์สุดเดช
ก็มีบ้าง เขาก็พูดเวอร์ไปว่าอ้อนเยอะเราอืม
ตกลงเขาขี้อ้อนนะ
น่ารักอะคน เป็นคนเป็นตัวของตัวเอง
เออ
ตกลงเป็นแฟนหรือเป็นแมวคะ
ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาค่ะ
เออเห็นบอกว่าเอากุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำมาให้จากพิษณุโลกอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะกุ้งหัวใหญ่มาก หัวกุ้งแค่เนี้ย
อะ อะไรนะ
ตัวกุ้งแค่นี้
เอาอย่าอย่าแค่หัว
ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาค่ะ
สนา เรามาทำอะไรกินก่อน
เออ
ก็ย่างค่ะเป็น feel ย่างกุ้ง
เออ
อืม
ระหว่างกุ้งกับอเล็กอันไหนน่าสนใจมากกว่ากันคะ
เขา อ๋อ
อะไรอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เพราะว่ากุ้งก็จะเห็นแก่กินเกินไป ถึงแม้เราจะชอบกินมากก็ตาม
เออ
นี่จะใกล้ปีใหม่แล้วมีทริปอะไรที่ไปกระซับความสัมพันธ์กันอีกไหมฮะ
ยังค่ะแต่จริงๆก็มีมี plan ไว้ค่ะแต่ก็ยังยังไม่ได้หาคิวให้มันลงรอยกันเท่าไหร่
รู้
ตกตกตกลงเรื่องได้ยังอะระหว่างที่จะเขาบอกว่าเราจะไปสวดมนต์แต่เขาจะไป
เออ
พาแม่ไปดูพลุ
แต่เขาก็นั่นแหละหนูก็ตั้งใจว่าปีนี้อยากสวดมนต์เพราะว่าสองสามปีที่ผ่านมา ไม่ค่อยได้ทำบุญสักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกปีนี้เออ สวดมนต์ข้ามปีก็น่าจะได้บุญบ้างทำบุญบ้างนะคะทุกคน
เอออะไรชวนเขาไปเขาว่าไงอะเขาจะไปดูเขาจะไปดูพลุ
เขาจะไปดูพลุเพราะเขาอยากพาแม่เขาไป
เออ
หนูก็เลยก็ไม่ติดก็พาแม่ไปก็ดีแล้ว
เออ
แล้วคืออ๋อไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหม
หนูกับพี่เล็กอะคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแม่
ไม่ใช่หมายถึงว่าเออไม่ได้แบบ
มา จังหวะนั้นน่ะจังหวะข้ามปีอะ
เขาดาวพร้อมกัน
สองครอบครัวเออ
เออเข้าดาว
ไม่ ตกใจหมดเลยอะอยู่บ้านอยู่บ้านผู้ชายแล้วว่า <laughs> มันก็ไม่ผิดหรอกที่จะอยู่กับผู้ชายอะแต่ก็ เขิน
โอ้ เออเออช็อตไปเลยทีนี้
จอดเลย
เออ
พี่ถามนางบอกว่านางจะไปสกีเออใช่เขาจะชวนโบไปนี่
ใช่ค่ะ จริงๆชวนแล้วแต่ว่าโบปฏิเสธไปแล้วเพราะว่าเล่นไม่ได้อะ
เอ้า อ๋อขาว
เอ็นข้อเท้าขาดอะ ไปก็คงไปแบบไปเหงา เพราะเขาก็คงแบบไปขึ้นผาไปลงเอ่อสกีลงสนามกันอย่างเงี้ยหนูก็คงอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ลูกสาวเขาอาจจะขอก็ได้นะลูก
ไม่มีทาง
ทำไมอ่ะ
เพราะเรารู้
ไม่ขอแน่นอนแม่ ยี่สิบเจ็ดอยู่เลย
อ่า
ว่านั่นแหละกัน
ขอสักแบบ ยี่สิบเก้าสามสิบอะไรอย่างเงี้ยก็ขอก็ได้
ก็มั่นก่อนไง
เดี๋ยวมันจะมั่นเกิน
เดี๋ยวมันเจอ
เดี๋ยวมันจะมั่นเกิน
งั้น
ใครไม่เอายังยังยัง
งั้นแสดงว่าเราคุยกันแล้วว่าเออต้องไปขอเป็นช่วงโน้นช่วงนี้อย่าพึ่ง
ใช่ตัวเขาเองก็บอกไม่ไม่ขอยังไม่ใช่ช่วงนี้
อ่า
แสดงว่าเราถามมาเหรอ
หนูแซวเล่นตลอด
รอก่อนเออ
แต่ว่าไงบ้าง
จังหวะไปทะลงทะเลเงี้ย ขอปะเนี่ย อุ้ยเล็บเล็บพร้อม
ทำเร็วมากๆเออคือ
ใช่
เออ
คือเราเปิดก่อนเลย
เหมือนเลยขอไม่ขอเราก็เล่นก่อนเอาให้เขาแบบ เอาให้เขาเอาให้เขางง
แล้วว่าเราดูมั่นไหมคะ
อ๋อ
มันมาก
เออแต่ว่าเพลงแม่พึ่งก็มาจะขอก็รีบขอ
ใช่จะขอก็รีบขออย่ารอให้ถึง
ปีหน้า
เดือนหน้า
เออ
คือเอาเดือนนี้เลย
เอาเดือนนี้เลยเราเราเร่งรีบสุดๆกลัว
ถ้าเป็นดูเราพร้อมแล้วว่า
พร้อม เดี๋ยวมันมีลูกยากอ่ะไม่รู้อ่ะกลัว
เอาโบอันไหนอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอยู่เลยตอนนี้
ยังไงอ่ะ เออ
เอาเมื่อกี้บอกอีกสองปี
ยังพร้อมแล้วพี่งงเลยเนี่ย
แต่ก็รีบขอก็ได้ไม่ติดแต่ก็สักยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบก็ด
เอีอ
อันนี้คือฝากบอกอเล็กเหรอเขาไว้ขอแล้ว
ไม่รู้จริงไว้เป็นปริศนา
เออ
อย่าปริศนาเยอะมากเลยแต่ว่าใดๆลูกมีความสุขดีนะน้องเนาะ
อืม happy ดีค่ะ
เออ เท้าเป็นยังไงบ้างเป็นพรีเซนเตอร์เท้าน่ะเออ
เออ
เออเป็นพรีเซนเตอร์รองเท้า Havaianas นะคะดีมากๆเพราะว่าเป็นผู้ใช้จริงพอได้เป็นพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องแต้มบุญ
อ่าแต่แต่
สะสมมาตั้งแต่มัธยม
แต่เท้าเราเป็นไงบ้างอะจากอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น
เออไปเต้นคอนเสิร์ตอ่ะ
เอ่อเอ็นข้อเท้าขาดค่ะสองเส้น
อ่า
ซึ่งเป็นเอ่อเส้นใหญ่ด้านหน้ากับเส้นกลางด้านข้างก็คือถ้าวัดจากสี่ระดับที่เขามีคือเราอยู่ที่ระดับสาม
อ่าอ่า อืม
ก็คือมีเลือดออกค่อนข้างเยอะตรงบริเวณที่เอ่อตาตุ่ม
หรอ
อืม
อุ้ยฟัง
อย่างนี้ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็ก็หนัก
เออ
จริงๆก็ระวังทุกอย่างเลยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยระวัง เพราะว่ามันทำงานอะเราเราชอบทำงานด้วยแต่คือด้วยการทำงานก็เอ่อ support ค่อนข้างโอเคอะค่ะ
อย่างนี้เวลาทำงานเวลาเราวิ่งหรือว่าต้องเข้าฉากอะไรแบบว่าน่ากลัว
วิ่งได้ค่ะแต่ถ้าจะประหลาดนิดนึงจะเป็นแบบ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยอ่า
เกร็งๆกลางๆอะไรเงี้ยแต่แต่ก็ทำงานได้ปกติอะค่ะไม่มีอุปสรรคอะไร
ยังเจ็บอยู่ไหมอะ จี๊ดจี๊ดไหม
ถ้าอย่างนี้ไม่เจ็บแต่ถ้ายืดอย่างนี้เจ็บก็คือใส่ส้นสูงไม่ไม่ได้
คุณหมอว่าไงจะหายตอนไหนไหมโบเออโอกาสจะหาย
หรอ อืมหายขาด
เอ่อ น่าจะ ปีหนึ่งมั้งคะ
โอ้โฮ
ที่ที่หมอเขาบอกถ้าถ้าจะหายเองโดยที่ไม่ผ่าตัดอะไรเงี้ยแต่ถ้าแต่ถ้าผ่าตัดอะ
อา ผ่าตัด
ก็จะไม่เจอหน้ากันเลยห้าเดือน
ต้องพักยาวเลย
อืม
พักยาว
เอาแต่มันแค่เท้านี่เราเอาหน้าทำไง
เราก็อาจจะเป็น beauty blogger ไปละ
อ๋อ
อาจจะนั่งอยู่บ้านแล้วก็ วันนี้ผมมานะคะตัวใหม่ค่ะนี่นะคะอย่างนี้ไปเลย
จริงๆมันมันมันกระทบกับเรื่องละครที่ถ่ายหรือหนัง
แล้ว
ไม่กระทบเลยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเป็นช่วงที่ถ่ายทำทั้งหมดเลย ตอนขึ้นคอนเสิร์ตกามีก็คือ ขาดอยู่ตอนนั้นกำลังหนักเลยแต่ว่า
แล้วก็เต้นสู้ตาย
สู้ตาย
แต่หนูใส่ดามนี่พี่เห็น
ใช่หนูใช้เอเทปนักกีฬาที่เขาแบบพันกันอะยึดไว้มันก็จะแบบ แทนแทนเอ็นที่มันขาดไปอะมันก็จะยังไหวอยู่แล้วบวกกับแบบแล้วก็ไปทานยาด้วยให้มันแบบว่ายาแก้ปวดให้มันแบบประสิทธิภาพค่อนข้างหนักอะไรเงี้ย
ใจเราคิดจะผ่าไหมให้เป็นเต็มที่
คิด
ห้าเดือนเลย
ถ้าเพราะว่า inner เรามันเป็นแบบใส่ส้นสูงเดินสับอยู่แล้ว
อ๋อเดินสับ เออเออ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างส้นสูงจอดไว้เฉย
จริงเราไม่ได้ใส่กี่เดือนแล้ว
คือ สามเดือนแล้วมั้งคะ สามเออน่าจะ สามเดือนเหรอใช่ปะ
ไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยอ่ะ
น่าจะสองสามเดือนประมาณนั้น
ต้องให้พี่อเล็กอุ้ม
เขาอุ้มแล้ว
ไม่น่าไหว
<chuckles> แต่เขาก็เข็นรถอยู่นะเขาดูแลช่วยเข็นลงเข็น
หนู ค่ะ
ใช่เขาเป็น
ใช
รถอยู่น
ห่วง่นะ
ช่วยช่วยเขา
ะ
เออ
happy นะที่แบบได้เข็น
อืม
รถ
เขาบอกว่าเราถึกเกิน
ฮะ
เขาบอกว่าเราอะถึกเกินคือ
ถึกเกิน
ใช
เหมือนแบบเขาเป็น่ห่วง
คือโบอ่ะเป็นคนความอดทนค่อนข้างเยอะมากๆอะไรเงี้ยค่ะเวลาคุณหมอถามว่าแบบ เจ็บไหมหรือว่า อันนี้ไหวไหมอะไรเงี้ยคือคนอื่นอ่ะทนได้แค่ยี่สิบเราอ่ะไปสี่สิบแล้วอะไรเงี้ยแต่หมอไม่เจ็บหรอคะไหวค่ะหมอ สบาย
แล้วจริงๆมันเจ็บไหมโบเพราะว่าเขาเขาบอกว่าเราไม่เคยบอกเลยว่าเจ็บ
มันเจ็บค่ะเจ็บแบบเหมือนเหมือนคนโดนต่อยอ่ะแล้วถ้าไปกดอย่างเงี้ยก็คือปวดมากแต่ว่าอันเนี้ยไม่เป็นอะไรสบายหนูไม่รู้ว่าหนูทนได้อ่ะ
อา
เราไม่กลัวมันส่งผลในระยะยาว
มันก็ส่งแล้วค่ะ <laughs> แต่ก็สบายค่ะแบบทำงานได้ปกติคือเรารู้ตัวเองว่าไหวไม่ไหวถ้าไม่ไหวก็คงต้องบอกคนในกองแหละว่าเออพี่หนูว่ามันน่าจะหนัก แต่อันเนี้ย สบายค่ะสบายมากๆชิลสุด
หรือว่าหลังจากปิดกล้องปิดกล้องจะผ่าเลย
ต้องรออีกสองสามเดือนค่ะแล้วไป เอ็ม อาร์ ไอ อีกรอบหนึ่งถ้าเอ็นมันเริ่มเชื่อมต่อกันนะก็คือไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่า
ถือว่าเป็นเรื่องของบุญของบาปไป
ๆอืม
ถ้าเป็นบุญเยอะก็น่าจะ หายเร็ว
แต่มันต้องมันต้องมันต้องถนอมไหมอะเพื่อไม่ให้ไม่ต้องเดินพักเดินไปสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย
เกี่ยวปะ
ทำไม่ได้
ไม่ได้อะทำงานไปหน้าเซตไปตรงที่แต่งหน้าหน้าเซตแต่งหน้าคือเดินทั้งวันอยู่แล้วยากก็ทำไปเถอะ
อืม บ้าพลังด้วยเนาะ
แต่แต่แนวโน้มมันโอกาสที่แบบว่าจะผ่าตัดมีน้อยหรือมาก
ค่ะ
ต้องรอก่อน
ณณตอนนี้หนูรู้สึกว่า อาจจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องผ่า แต่แต่หนูรู้สึกว่ามันมันไม่ได้หนักเท่าแรกๆมันเดินแล้วมันไม่ได้พลิกแล้ววิ่งได้แล้วแล้วก็ส้นสูงที่แบบประมาณนี้ใส่ได้แล้วแต่ถ้าส้นสูงเท่านี้ที่มีอ่ะ
อ่า อ่า ไม่ได้
หมดสิ
ผิด
แต่ว่าใดๆก็สวย
เสร็จ
สวยฉ่ำรับมงค่ะ
อ่า
เอ
เออ
อ่า
อ ว่าวันเอาเอาอะไรอีกไหมหมดแล้วแหละ
เออถามว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าเกิดแบบว่าให้อเล็กมาขอเงี้ยมันเป็นการกดดันเขาไหมอ่ะ
ไม่ได้กดดัน
ไม่กดดันตาหน้า
ไม่เลย นิ้วว่างมาก
อันนี้คือเว้นไว้เลยเหรอ
ทำอะไรหนูก้อย อุ้ยมันว่างอยู่นิ้วหนึ่งอุ้ยนิ้วโป้งก็ว่าง
เออ เอออ่ะการแสดงแล้วหนึ่ง
เล่นกลละ
ทำการแสดงแล้วหนึ่ง
อ๋อคือบอกเลยว่างไว้เลย
ไม่ก็พูดไปงั้นแหละเป็นตลกไปอย่าจริงจังมาก
แต่คิดจริงไหม
จริง
วันนี้ก็คือได้มีมอะไรเอ่ยวันนี้สัมภาษณ์ได้มีมอะไร
เรื่องบิกิ
ตะขอกะหรี่ขอ
บิกินี่ยังไม่เคยเลย
เออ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 
ยังยัง
อ่ะถามเรื่องบิกินี่บ้างสิที่ละที่ไปทะเลละจะใส่บิกินี่
เออบิกินี่
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าทำไมไม่ยอมเปิด
หนูก็เปิดนะ
เออ
รูปสุดท้ายอ่ะ
มันปิดมาครึ่งนึงแล้วไง
โหมันต้องเห็นทั้งตัวขนาดนั้นก็ไม่ต้อง อะไรแล้วมั้ง
แต่หลายคนแซวไงว่าเออทะเลขาวจั๊ว
ทะเลขาวจั๊วเพราะว่าผิวพรรณเรามัน ฟ้าประทานอยู่ละ
อ่ะรู้สึกไงคนแซวว่าทำไมแบบไม่แบบว่า
ไม่ยอมเปิด
เออ
เปิดมากแล้วนะ นั่นก็เห็น แล้วนะ
คือต้องมากกว่านี้อีก
ต้องมากกว่านี้ก็เหรอมากกว่านี้ก็ต้อง ก็ต้องโอ้โห
ก็ต้องจ้างแล้วนะคะ
ก็ต้องจ้างแล้วค่ะ
เอาเหรอขนาดนั้น
ลองจ้างดู I love my job
เออ
เขาเขาปรามบ้างไหมเขาปรามบ้างไหมเขาห่วงไหมพี่เล็กอ่ะ
อเล็กว่าไงบ้างอ่ะ
เขาเป็นคนถ่ายให้
อ๋อ
เขาก็จะบอกนิดนึง
เรียกว่าที่ปิดเพราะอเล็ก
ก็ไปโทษเขาโวยวายก็ไปโวยวายกับเขาเราก็ แล้วเราก็แล้ว
จริงๆเขาห่วงไหมอ่ะเวลาถ่ายโชว์ต่างๆนานา
เออ
เขาไม่ได้ห่วงเพราะเขาเพราะเพราะเราไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนั้นจนทำให้เขาต้องห่วง เรามีปกติมันไม่ได้แบบว่าว้าว
เขาช่วยสกรีนรูปนะ
ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะรูปรูปนั้นหนูก็ก็ก็ให้เพื่อนๆแม่ๆดูมากกว่าเพราะถ้าคนถ่ายแล้วก็
อืม
ถ้าถ่ายผ่านก็ผ่าน
จะมีโอกาสแพ็คคู่ไหมคะเซ็กซี่แพ็คคู่
เลิศ
อยากเห็นก็ลองจ้างดูสิคะ
ร้อนเงินเหรอ
สุดๆหนูเพิ่งซื้อจรวดกับพี่
ทำไมอ่ะคุณสะดวกก็เลยแบบ
ทำซื้อจรวดปั๊บเลยต้องทำงานหนักเพราะจรวดแพง
อ๋อไวรัลวันนี้
อ๋อ จรวดแพง
วัน อ่าหมดแล้วลูกโบอ่าสวัสดีค่
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ ลูกโบอินเสิร์ตไปลูกอ่ะ
เห็นไหม